ไอดอลสวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แคนได้จีนนันเกมเมอร์กับผมแคนเดสมานะครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกมมินินินจา อย่ารอช้าไปลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับ ต้องขออภัยด้วยที่เวลาอัพคลิปของเรานะ มีการคลาดเคลื่อนนะครับผมเนื่องจากว่าบอกตามตรงว่าทำไม่ทันนะครับผม คือเราพยายามแล้วแต่ทำไม่ทันจริงๆ แต่ว่าจะพยายามอัพคลิปให้สม่ำเสมอนะครับ แต่อาจจะแบบไม่วันไม่ fix ตาเสร็จตอนไหนก็จะพยายามลงให้เร็วที่สุด ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านที่เป็นสไลเดอร์หิมะนะครับผม อุ้ยอะไรเนี่ย เหมือนมี ทางหิมะยาวๆตามหลัง จังหวะนี้เราลงไปแล้วไงต่อปื๊บไปแล้วครับ จังหวะนี้เลี้ยวขวาไป น่าจะตามทางไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนเปิดมาไม่ให้เตรียมตัวอะไรก่อนเลย ฮึบสไลด์ไปอีกหนึ่งทีกด ultimate เพื่อ boost speed boost ได้โอเค เหมือนมีอะไรตามหลังไปแล้วไปแล้วไปแล้ว วิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว ตามทางตามทางตามทาง กด spacebar กด spacebar อะไรไม่รู้กด spacebar ก่อนโอ้ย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 ติดติดติดโอ้ยสวยละสวยละสวยละ ไหน ว้ายเหมือนมีอะไรตามมา spacebar to jump เหรอ ฮึบ อ๋อน่าจะเร็วกว่านะแต่ว่า speed boost น่าจะเร็วกว่าแล้วก็ถ้าถึงก็น่าจะกระโดดทางนี้อึ๊บนินจาซามูไรอะไรสักอย่างอยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนู้นแล้วก็อยู่ตรงนี้อีกตึมเลย นินจานินจา อะไรไม่รู้ไปนะนะพวกขอให้โชคดี เอาละโอ้ยโอ้ยเหมือนแจวเรือเหมือนเลี้ยวแจวเรือจังหวะนี้เหมือนเล่นแจวเรือโอ้ยโอ้ยเหมือนจะจมแล้วเนี่ยเหมือนจะจมแล้วเนี่ยเหมือนจะจมคากองหิมะเลยเนี่ย โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันขาวมันขาวมันขาวไม่ โอ้โหแล้วเริ่มใหม่เกิดอะไรไม่รู้รู้แค่ว่าเราเริ่มใหม่ ฮึบ กระโดดไปตะกี้นี้ไม่ได้ไปทางนี้ไม่ได้ไปทางซ้ายแล้วกันไปทางขวาไม่ได้ไปทางซ้ายละไปทางซ้ายแล้วเอาละครับจังหวะนี้อ๋อเหมือนพวกซามูไรก็ไอ้นี่เหมือนกันนะ ก็หนีเหมือนกันนะ ฮึบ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 ทางไหนทางนี้ทางนี้ทางนี้ไม่ถูกทางนั้น ทางนั้นทางนี้ทางไหน ทางไหนครับผมข้างบนเหรอครับ ข้างบนเหรอครับผม ไม่ใช่นะครับผมทางไหนล่ะครับเนี่ยมันต้องลงล่างโอเคโอเคกูตายกูตายกูตาย กูตาย ขออีกรอบหนึ่ง หุย มา จังหวะนี้ครับไปแล้วเปิดกระโดดเทินขึ้นไป10มา10เต็ม10กระโดด1ที2ทีและ3ทีกระโดดไปแล้วออกทางซ้ายไปครับจังหวะนี้ ออกไปซ้ายอย่างใจเย็นนะครับผมผ่านฝูงซามูไรไปหลายๆตัว ปึ๊บลงด้วยความใจเย็นลงมาสไลด์อย่างสวยๆครับผมแล้วก็ออกทางซ้ายไม่ทันครับผมโอ้ไม่ใช่ซ้ายนี้ซ้ายหน้าครับจังหวะนี้หมดไปแล้ว Kandaji ทำอะไรลูก Kandaji ทำอะไร Kandaji ทำอะไร จะรอดไหมจังหวะนี้มองอะไรไม่เห็นเลยจะรอดไหมบูทไป1ทีเพื่อนหนีจังหวะนี้ยังทันครับยังทันแต่โดนสไลด์ลงมาไม่ถูกต้องไปอีกแล้วจะไหวไหมโอ้โห กิ้งเป็นลูกขนุนกุ๊ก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  เอาละออกซ้ายไปเรื่อยๆออกซ้ายไปเรื่อยๆไหวไหมน้องจังหวะนี้ไหวไหมพอเจอทางเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเข้าขวาเข้าขวาแล้วไงต่อเข้าขวากลมเป็นวงกลมแล้วบึ้ม ปานล่วงล่วงตายเหรอตายเหรอตายเหรอเฮ้ยเหมือนไม่ตายตายไหมตายไหมไม่ตายไม่ตาย มาทางนี้ได้ไหมไม่ลงทางนู้นมาทางนี้ไม่ ตายไหมไม่ตายอ๋อโอเคแสดงว่ามันให้มาทางนี้ถูกแล้วแสดงว่าเรามาถูกแล้ว แสดงว่าเรามาถูกแล้ว ฮึบ ฮึบเข้านี่อีกแล้วเหรอเข้านี่อีกแล้วเหรอโอ้ยทุกคนขอสมาธิแป๊บนึงนะเข้านี่อีกแล้วเหรอ ไปสไลด์สไลด์ข้ามไปทางไหนเหมือนจะไปทางนี้เหมือนจะไปทางนี้ โอเคเหมือนจะไปทางนี้ เหมือนจะมาถูกทาง ไม่ลงร่องไม่ลงร่องเป็นไปได้อย่าลงร่อง โอเคเราตามทางไปเรื่อยๆนะครับผมจังหวะนี้มีเนินเหินอยู่ข้างบนสไลด์เหินยาวๆไปหนึ่งทีเหมือนจะมีเส้นชัยอยู่ตรงหน้าแล้วอะไรแวบๆอยู่ตรงนั้นฮึบ ฮึบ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 ไม่ไปฮึบ อ๋ออ๋ออ๋อ โอเคครับทุกคนก็นี่ก็คือวิดีโอเปิดของเรานะครับผม โอเค ก็ไม่รู้อะไรอยู่ๆเราก็โอ๊ยตายแล้วหินมาถล่มแล้วก็หล่นนะครับผม อ่ะต่อไปเขาน่าจะให้เราไปที่ปราสาทเนาะจากผมแวบๆส่องก่อนเข้าเกมตะกี้นี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะแบบพวกเทพจีโซหรืออะไรเงี้ย มีอยู่นิดนึงแล้วก็ไม่มีคัมภีร์นะครับผมก็น่าจะเดินสบายๆเราอาจจะลองสำรวจแถวๆนี้ก่อนว่ามีอะไรไหมนะครับผม โอเคในจังหวะนี้เราก็ คุยกับทุกคน อ๋อมีเรานินจาอยู่ตรงนี้ดีเลยครับผมจะได้คุยทีเดียวแล้วลุยทีเดียว ไปจังหวะนี้ไปเลย ใช้คาถาไหมใช้คาถาหน่อยดีกว่า เรามีคาถาอะไรที่น่าสนใจ คาถาลมแล้วกันเราไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับผม อีมาดะคาถาลมเฮอริเคน โอเคตรงนี้อันติ เอาธนูทุกตัวเอาหอกหนึ่งตัว โอเคจังหวะนี้เราได้แล้วนะครับผมตัวหอกอีกตัวหนึ่งเรากระโดดฟันโอเค เหลือไหนอีกเหลือตัวใหญ่นะเหลือตัวใหญ่ตรงนั้นเหลือตัวใหญ่ตรงนั้นเห็นนะเห็นนะตาสับปะรดตาวิเศษเห็นนะปับเข้าให้ ต่อไปนะครับผมมีซามูไรอยู่ตรงนี้ จะวัดเหรอวัดได้นะวัดได้นะวัดได้นะอ่ะวัดได้นะ วัดได้นะ โอเคเหมือนมีตรงนั้นอีกตัวหนึ่งนะครับผม มา เป๊ะ จังหวะเป๊ะกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เหลือตัวนี้อีกตัวหนึ่ง หนีไปไหนหนีไปไหน หนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหนโอเค โอเคครับผมเราตะกี้นี้เราคุยเรื่องไหนอ๋อเรื่องที่ขอโทษนะครับผมที่ เราอ่ะจะทำคลิปตลอดใช่ไหมแต่ว่าช่วงเนี้ยอาจจะมีคลิปห่างหายบ้างเนื่องจาก หลายๆอย่างนะครับผมคือ มันต้องหาเวลาวันหยุดมาทำไงแล้วแบบมันก็ไม่ได้หยุดทุกอาทิตย์ มันก็เลยจะมีบ้างที่แบบมันรันไม่ทันนะครับผมแต่จะพยายามทำให้ทันนะ คือจะพยายามทำให้ทันจริงๆขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมเดี๋ยวลองสิงสัตว์ดูก่อนนะ
変わり身の術。
คือก่อนหน้านี้มันมีวันหยุดเยอะใช่ไหมผมก็เลยได้ทำสเปรย์ไว้บ้างไม่บ้างหรอกก็สเปรย์ไว้เยอะอยู่เลยแต่ว่าพอวันหยุดมันเริ่ม ไม่มีนะครับผมมันเริ่มเป็นธรรมดาแล้วเราเริ่มรันงานไม่ทัน เพราะว่าเราลงไป5วันต่อคลิปไงแต่ถ้าเราหยุดอาทิตย์หนึ่งเราก็จะทำได้แค่ประมาณอาทิตย์ละคลิปนะครับผม รวมตัดรวมอะไรเราเลยออกมาแล้ว เนี่ยช่วงนี้มันเลยชนกันเฉยๆอันนี้เทพจิโซะ1องค์นะครับผม มีตรงนี้เดี๋ยวเราอาจจะหาของเก็บแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะ โอเคครับทุกคนเราคิดว่าน่าจะหาครบหมดแล้วแล้วเดี๋ยวเราลองเปิดประตูแล้วไปดูกันนะว่ามีอะไรไหม อ่ะอ้าว อ้าว แค่นี้เหรอ จบแค่นี้เหรอ เราอัดมาเป็นเวลา11นาทีนะครับทุกคนโอ๊ยตัดกูเหลือกี่นาทีเนี่ย เดี๋ยวแถมต่อไปไหมเอ้ยแต่หน้าปกมันเหมือนสู้กับอะไรเลย เอาเป็นว่าเป็นตอนสั้นๆแล้วกันนะครับทุกคน มันก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะเพราะเราก็อยากทำเป็นตอนต่อตอนนะกลัวตอนนี้ยาวอีกเอาเป็นว่าตอนนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมไม่มีอะไรให้เราตื่นเต้นกับหิมะถล่มเล่นๆนะครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดของมินินินจาในวันนี้ถ้าเกิดคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไว้เลยนะครับผมแต่สำหรับวันนี้ผมแคนดาสมะและมินินินจา ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายสั้นอย่างวะ
名前のまだない物語、駆け抜けた私たちの季節、青い光の乱反射で手を振る君が見えなかったよ。